นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเขกเมจารุเวเตเตจริเควิมาเมนันตุเทวะสมคันมุตนังสาธุโว เมสุทานโตธรรมสนากาโลอายพันตาธรรมสนากาโลอายพันตา ธรรมสนากาโลอายพันตาพุทธังเปิดบารมีธรรมังเปิดมีเปิดสี่ทิศแปดทางเปิดด้วยนะโมพุทธายะโอมสมิโคตาปะมุนีเทวายุตุมัมมาเลเลเล โอมสมิโคตามุนีเทวายุตุมัมมามัมมาเลเลเล โอมสมิโคตาปะมุนีเทวายุตุมัมมาเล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  โอมสมิโคตามุนีเทวายุตุมัมมาเลเลเล ปูเลือสีหน้ารอปูนาลายปูตาไฟปูลายโกปูเดิมโดปูเดโคโดปูเสือสามีปูตีปูกาสปะทังสีปูตายพ่อปูสีขอปูมหามุนีปูเป็นรูการปูผมไม่จงปฏิปัฏฐาจงเปิดบารมีด้วยนะโมพุทธายะนัปปทานะอาอุตาพุทธังเปิดตาทิพโบเปิดตาทิพพุทธังเปิดประตูดวงใจเปิด32สังกังกาคารด้วยนะมาโมพุทธายะ คู่หนุมานะตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวแปดตัวเก้าตัว10ตัวตองฤทธิ์อิทธิฤทธิ์บารมีตัวแปดจองเปิดของหลวงพ่อเปิดจองเปิดบารมีด้วยนะโมพุทธายะ หนุมานะจงปาสิทธิเมอำนาจศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภาย ขอบารมีภาย ขอบารมีเสือโคจงเปิดบารมีด้วยเอหิ เสือสามีเสือเสือข้องเสียเดือมเสือทั้งหลายจงเปิดบารมีเอหิเอหินะอาอูภูกตังด้วยนะโมพุทธายะนะพัฒนะอาอูกตังด้วยเอหินะเอหิเอหิเอหินะพะ นะล้อมอล้อกุลข้อปากุลข้อปีกุลข้อแสงสว่างกุลข้อพระเอกกุลข้อพระพรหมกุลข้อพระปากากุลข้อพระเลือสีกัสสปะทั้งสี่กุลข้อ พระมหาปอพระมหา พ่อแก่มหามุนีจงปาสิทธิเม นะคงคงทั้งหน้าคงทั้งหลังคงทั้งหลับคงทั้งตื่นคงทั้งกลางวันคงทั้งกลางคืนคงทั้งอักขระทั้ง108ครูเลขครูยานครูถาครูว่าอักขระครูพระจำครูพ่อแก่ครูพ่อเฒ่าครูมนุษย์ครูสวรรค์ครูวิมานดาครูบาอาจารย์จงเปิดบารมีด้วยนะโมพุทธายะกอขออูกาตังด้วยนะโมพุทธายะนะชาลีติลึลือลือ สิทธิกามันสิทธิกายังสิทธิกโปสิทธิเตโชสิทธินะครอบจักรวาลโมครอบจักรวาลกุลครอบฟ้ากุลครอบดินกุลครอบหัดรูปบ้านนักกุลครอบเรือสีนาลอกกุลครอบเรือสีนาลายกุลครอบเรือสีกัสสปะกุลครอบ ท่านพญาเสือสมิงจงเปิดบารมีด้วยนะโมพุทธายะนะอาอูกตังด้วยเอหิเอหินะอาอูอูกตังด้วยนะโมพุทธายะนะโสยะนะโสยะโสหิโสหินะโมพุทธายะนะเอหิเอหินะพัทธนะอาอูกตังด้วยนะโมพุทธายะก็ขออูกตังด้วยนะโมพุทธายะปสิทธิเมธัมมังกุลข้อพระนารายณ์ สีตากาตังด้วยเอหิเอหิพระนารายณ์จงเปิดจักรวาลทั้ง108จงเปิดบารมีด้วยนะเจ้าข้าสาธากตังด้วยเอหิเอหินะพระธนะอาอุกตังด้วยนะโมพุทธายะ อีเซเซเซอีเมหิเมหิเม นะเมตตาโมเมตตาสังฆเมตตานะการุณโมการุสังฆังการุณนะนะเสริมบารมีโมเสริมบารมีเสริมด้วยนะโมพุทธายะนะชาลีติลือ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  เอ้าคนต่อไป